ครับ มารีวิวผักบุ้งที่ปลูกนะครับ สั่งซื้อมาว่าเป็นผักบุ้งไต้หวันว่าซั่น ที่มันแตกกอเป็นสามแง่งนะครับ ว่าสมบูรณ์ปานใดครับ อันนั้นเป็นต้นข้าวโพดครับ ที่มันงามๆ นะครับ ตัวผักบุ้งนี่บ่เท่าใดครับ อาจจะเป็นที่ดินนะครับ ดินยังไม่สมบูรณ์ครับ สารอาหารน้อย เพราะว่าสวนยางผมก็บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ครับ นี่ เดี๋ยวผมจัดการน้ำนะครับ ตอนนี้ที่ดินตัวเองนะครับ แต่ก็ต้องได้ล้อมรั้ว เพราะว่ามีไก่ชาวบ้านเขาเข้ามาเคลียร์หาอยู่หากินนะครับ ต้องได้ล้อมรั้วไว้แบบนี้แหละครับ เอาตะข่ายพลาสติกมาครับ อ่ะ สรุปแล้วรีวิวนะครับ ปัจจัยหลักก็คือน่าจะเป็นที่ดินนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ใส่ปุ๋ย เพิ่งใส่นะครับ ได้แค่นี้ครับ